สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เปิดเทอมวันแรกนะคะ มาเจอกับคุณครูฝ้ายในวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ เด็กๆทราบไหมคะวันนี้เราจะมาเรียนสระอะไรกัน อ้าวยังไม่บอกค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ มาเริ่มที่คำแรกนะคะ คำใบ้ก็คือเป็นลักษณะอาการที่รู้สึกแบบตลกและมีความสุขเลยแสดงอาการนั้นออกมา ตลกมากนะคะ แล้วก็มีความสุข ดูภาพประกอบนะคะ เด็กคนพวกนี้กำลังทำอย่างไรกันคะ มีคนบอกแล้วค่ะ ขำนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการแสดง นะคะ ของคนไทยนะคะ หรือชาวเอเชียนะคะ ที่มีลักษณะที่อ่อนหวานนะคะ มาดูภาพกันค่ะ ซึ่งอาจจะมีการแสดงแบบคนเดียว หลายคน หรือเป็นคณะก็ได้ เอ๊ะ เขากำลังทำอะไรคะ รำค่ะ ต่อไปนะคะ ช่วงเวลาที่ท้องฟ้ามืด ตรงกับช่วงเวลาที่เรากำลังเข้านอน ช่วงนั้นเรียกว่าช่วงอะไรเอ่ย ไม่ใช่เย็นค่ะ ไม่ใช่กลางคืนค่ะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะ เนี่ยค่ะ ช่วงค่ำนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ สีที่แสดงถึงความมืด เข้ม ทึบ สีอะไรเอ่ย สีอะไรเอ่ย ดำนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ อีกสีคำสุดท้าย คำต่อไปนะคะ เป็นสถานที่ที่อยู่ในธรรมชาติ อยู่ในป่า เป็นที่หลบ ศัตรูนะคะ สัตว์ที่แบบว่าสัตว์ตัวเล็กๆนะคะ หลบศัตรูจากพวกสัตว์ที่เป็นตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ หรือเวลาผู้คนไปเดินป่าก็ใช้ที่แห่งนี้ในการหลบฝน หรือพักแรม ใครทราบบ้างเอ่ย ดูภาพค่ะ พอรู้ไหมที่ไหนเอ่ย ถ้ำนั่นเองค่ะ ใครเคยเข้าถ้ำบ้างไหมคะ ถ้ำนะคะ อยู่ดีเราจะเดินเข้าไปเองไม่ได้นะคะ ต้องมีผู้รู้นะคะ หรือผู้แนะนำนะคะ สถานที่นั้นๆค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นสิ่งที่ชีวิตเราขาดไม่ได้ สิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์พืชต้องอาศัยเขา ต้องใช้เขาในการดำรงชีวิต อะไรเอ่ย อะไรคะ น้ำ ใช่ค่ะ น้ำเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตนะคะ อย่างชีวิตพวกเรานะคะ มนุษย์ต้องดื่มน้ำวันละ 6-8 แก้วนะคะ สัตว์ต้องดื่มน้ำ ต้นไม้ต้องการน้ำไหมคะ ต้องการเหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นการทำอาหารหรือประกอบอาหารนะคะ โดยใช้ครกนะคะกับสาก เขาเรียกว่าทำอะไรคะ ทำอะไรเอ่ย ทำอะไรเอ่ย ทราบไหมเอ่ย ตำนั่นเองค่ะ ตำ ตำนะอย่างเช่นที่บ้านบางบ้านก็ตำส้มตำ ตำน้ำพริกก็ได้ค่ะ ตำ และคำสุดท้าย เป็นการวางเท้าของเรานะคะ ลงบนพื้นนะคะ สลับกันไปสลับกันมานะคะ เรียกว่าอะไรคะ มีคนบอกว่ากระทืบเท้าหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะกระทืบจะเป็นการกระแทกเท้าลงแรงๆ แต่นี่คือเอาเท้าวางลงพื้นเบาๆค่ะ เขาเรียกว่าอะไรคะ ย่ำนั่นเองค่ะสังเกตไหมคะว่าทั้ง8คำนี้มีอะไรเหมือนกันเอ่ย สังเกตไหมเอ่ย มีคนบอกว่าหนูทราบแล้วค่ะ วันนี้ง่ายมาก หนูเห็นแน่กลมๆ และสระอา เห็นไหมคะ มีกลมๆกับสระอาทุกคำเลยค่ะคุณครูฝ้าย เอ๊ะแล้วใครทราบบ้างคะว่านี่คือสระอะไร มีอยู่ทุกคำเลย นอกจากนั้นนะคะ บางคำก็จะมีวรรณยุกต์ใช่ไหมคะ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวานะคะ ไปวาง ถ้าคำไหนมีวรรณยุกต์สังเกตเห็นไหมคะ เขาจะวางตำแหน่งไหน วางตำแหน่งที่ทำไมคะ กลมๆค่ะ เหนือกลมๆ เห็นไหมคะ อันนี้คือตำแหน่งของการวางวรรณยุกต์นะคะ อันนี้ไม้โทนะ ถ้าเป็นไม้เอกก็เห็นไหมคะ เหมือนกัน วางเหนือกลมๆ ค่ะ หลังจากที่เราทราบแล้วนะคะ ว่าวันนี้เราเรียนสระอำไหนลองมาเขียนสระอำบนอากาศค่ะ เตรียมนิ้วมือข้างที่ถนัดขึ้นมานะคะ ตรงที่ว่างตรงนี้เป็นที่สำหรับเติมอะไรคะ พยัญชนะต้นถูกไหมลูก จากนั้นหนูก็จะต้องเติมสระ เมื่อเราเขียนพยัญชนะต้นในตำแหน่งที่คุณครูวาดแล้วนะคะ เราจะเขียนสระเดี๋ยวเรามาเขียนสระพร้อมกันค่ะ เมื่อนักเรียนเขียนพยัญชนะต้นแล้ว เขียนกลมๆค่ะ เหนือพยัญชนะต้นกลมๆค่ะ จากนั้นเขียนสระอาต่อท้ายข้างหลังค่ะ เขียนกลมๆ เขียนสระอาต่อท้าย เอาใหม่ค่ะ กลมๆ สระอาต่อท้าย ออกเสียงอัมสิคะ อัม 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 เป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ ถูกต้องค่ะ เป็นสระเสียงสั้นนั่นเอง สระอำเป็นสระเสียงสั้นนะคะ อัม อัม ถ้าเราออกเสียงอัมยาวๆจะเป็นยังไง อัม ก็ไม่ใช่อัมเนาะ อัม ไม่ได้เนาะ ต้องเป็นสระอัม อัม อัม เสียงสั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงสระอำกันดีกว่าค่ะ
มาเถิดพวกเรามาช่วยคิดคำสระอำกำจำลำนำน้ำคำดำทำล้วนมีเสียงอำระบำระกำถ้อยคำอีกโรงรำก็มีเสียงอำเราจำคำมีสระอำสระอำมาเถิดพวกเรามาช่วยคิดคำสระอำกำจำลำนำน้ำคำดำทำล้วนมีเสียงอำระบำระกำถ้อยคำอีกโรงรำก็มีเสียงอำเราจำคำมีสระอำสระอำ
เด็กๆคะหลังจากที่เราได้ฟังเพลงสระอำไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำสระอำกันค่ะ มาที่บรรทัดแรกนะคะเหมือนเดิมครูฝ้ายอ่านแล้วแล้วนักเรียนค่อยอ่านตามนะคะคำแรกค่ะกอำกำขออำขำสออำสำรออำรำลออำลำยออำยำเก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ ตออำตำบออำบำคออำคำงออำงำพอรออำพรำคอลออำครำ สังเกตนะคะ คำที่อ่านมาแต่แรกนะพยัญชนะต้นมีอยู่ตัวเดียวมาเจอสองคำนี้ค่ะ พอรอ เห็นไหมคะพอกับรอเป็นพยัญชนะต้นทั้งสองตัวนะคะแล้วก็คอลอเห็นไหมคะเป็นพยัญชนะต้นสองตัวนะถ้าเวลาให้แยกนะคะว่าไหนคือพยัญชนะต้นสระนักเรียนต้องแยกให้ถูกนะคะ ต่อไปค่ะคออำคำไม้เอกค่ำยออำยำไม้เอกย่ำยออำยำไม้โทย้ำรออำรำไม้เอกร่ำจออำจำไม้โทจ้ำออำอำไม้โทอ้ำ นออำนำไม่โทน้ำ บรรทัดนี้นะคะคำเป็นสีเหลืองนะจะเห็นว่าเป็นคำที่มีวรรณยุกต์แล้วเหมือนที่ครูฝ้ายบอกในตอนต้นๆคลิปเลยนะคะว่าวรรณยุกต์จะวางอยู่บนเครื่องหมายกลมๆนะคะ สระอำนะคะวางไว้ข้างบนนั่นเอง ค่ำก็หมายความว่าช่วงกลางคืนย่ำคือการย่ำเท้าลงไปนะคะย้ำก็เช่นครูฝ้ายบอกย้ำครูฝ้ายพูดย้ำๆนะคะย้ำคือการทำซ้ำๆไปนะคะต่อไปค่ะร่ำก็จะเป็นร่ำไห้ร่ำร้องนะคะจ้ำก็เช่นเดินแล้วแขนไปชนกับขอบโต๊ะนะคะจะเป็นรอยจ้ำๆเขียวๆนะคะอ้ำก็อ้ำอย่างนี้นะคะแล้วก็น้ำนั่นเองต่อค่ะ อันนี้เป็นคำที่มีสองพยางค์นะคะก็มีสระอื่นมาผสมนะคะ รออะระบออัมบัมระบำ ตอโอมอตมไม่โทต้มยออัมยำต้มยำ สออำสำลออีลีสำลี ขออำขำขออะนอขันขำขัน มาดูที่คำแรกนะคะระบำเช่นเต้นระบำนะคะต่อไปต้มยำใครเคยทานบ้างคะ ต้มยำนะคะต่อไปสำลีค่ะใครรู้จักสำลีบ้างเอ่ยเวลาเป็นแผลนะคะก็ใช้สำลีนะคะชุบน้ำเกลือเช็ดแผลนะคะแล้วก็เอาสำลีชุบ ใส่เบตาดีนแล้วก็เช็ด แผลนะคะนี่สำลีนะคะเป็นขาวๆต่อไปขำขันก็คืออารมณ์ดีขำขันนะคะใช้ขำอย่างเดียวก็ได้ใช้ขันอย่างเดียวก็ได้วิเธอขันหัวเราะขันอะไรอย่างเงี้ยนะคะขำขันมาใช้คู่กันก็คือแบบพูดตลกมากเลยค่ะหัวเราะขำขันนะต่อค่ะ กออำกำลอไอไลกำไล ทออำทำนออานาทำนา จออำจำปออีปีจำปี กออำกำมออือมือกำมือ มาดูค่ะคำแรกกำไลกำไลในที่นี้ที่เด็กผู้หญิงชอบใส่นะคะกำไล แต่ถ้าร้านค้าขายของแล้วหูได้เงินเยอะนะคะเขาเรียกว่ากำไรใช้ไร รอเรือแต่ถ้ากำไลข้อมือนะคะ ใช้ลอลิงนะกำไลข้อมือใช้ลอลิงนะคะต่อไปค่ะทำนารู้จักแล้วต่อไปจำปีก็จะเป็นดอกไม้หอมๆนะคะจำปีจำปาดอกลักษณะทรงแบบยาวๆรีๆนะคะดอกขาวๆเหลืองๆต่อไปค่ะกำมือ เป็นไงคะคำสระอำไม่ยากเลยเพราะว่าคำสระอำเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดจ้าจำง่ายมากๆคำสระอำจะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะสังเกตว่าเนี่ยที่คำที่เราอ่านมาทั้งหมดในหน้านี้นะคะก็มีสระอำกลมๆแล้วก็สระอาแค่นั้นเอง นะไม่มีตัวสะกดเลย วันนี้เหมือนเดิมค่ะ เราใช้สมุดนะคะ ห้อง 1 ใช้สมุดทีไทย ห้อง 2 ถึงห้อง 7 ใช้สมุดทอทหารนะคะ เขียนวันที่ มือยังจับดินสอได้อยู่ไหมคะ จับดินสอให้ถูกต้องนะคะ จับดินสอถูกต้อง เขียนวันที่ค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 1 พฤศจิกายน พศ 2564 ค่ะ เขียนคำสั่งค่ะ เติมคำสระอำ10 ข้อเหมือนเดิม เขียนข้อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ ที่ข้างนอกเส้นแดง มาดูที่คำแรกนะคะ จุดจุดใย จุดจุดใย เป็นชื่อผลไม้ เปลือกสีน้ำตาล มีรสหวาน จุดจุดใย ต่อไปค่ะ ข้อ 2 เป็นชื่อผลไม้เหมือนกันค่ะ ระจุดจุด ระจุดจุด ใครรู้จักบ้างคะ ระอะไร ใครไม่ทราบนะ เด็กบางคนนะ ยังไม่ทราบเนาะ มันเพราะผลไม้เนี่ยมันค่อนข้างแกะยาก เปลือกมันจะมีหนามแหลมนะ ผู้ปกครองจะแกะให้ หรือบางคนก็ซื้อแบบสำเร็จมาที่จะเห็นแค่ตัวผลมันนะคะ ยังไม่เคยเห็นเปลือก ลองถามผู้ปกครองดูว่าระอะไรเอ่ย ต่อไปค่ะ ข้อ 3 อาชีพนี้ มีหน้าที่จับโจรผู้ร้าย ก็คือจุดๆรวด จุดๆรวด ต่อไปค่ะ ข้อ 4 นะคะ เป็นเส้นทางนะคะ เขาเรียกว่า เป็น เส้นชีวิตนะคะ ผู้คนต้องอาศัยเขานะคะ แม่อะไรเอ่ย แล้วเราจะปลูกบ้าน เราจะปลูกใกล้ๆแม่ตรงนี้นะคะ เพื่อให้สะดวกต่อการ ใช้น้ำ เพื่อบริโภคอุปโภคนะ อุ้ยครูฝ้ายเผลอพูดคำตอบไปแล้ว แม่อะไรคะ แม่อะไร ต่อไปค่ะ ก็เป็นข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 ส้มจุดๆ เป็นเมนูอาหารยอดฮิตค่ะของคนไทย จะใส่ปลาร้าหรือไม่ใส่ก็ได้ ส้มอะไรเอ่ย ใครทานบ้างเอ่ย ใครชอบคะ อ๋อ บอกหนูชอบแบบใส่ปลาร้าค่ะ หนูชอบใส่ปูค่ะ ส้มอะไรคะ ต่อไปค่ะ คำที่ 6 จดจุดๆ จดจุดๆ ก็คือ ใช้สมอง เพื่อ จดจุดๆ จากนั้นจะทำให้เราแบบพอมาถามอีกเรื่อง พออีกวันหนึ่งมาถามก็คือเราก็สามารถตอบได้ เขาเรียกว่าจดอะไรคะ จด คำที่ 6 ยากนะ ถามผู้ปกครองได้ ต่อไปค่ะ ข้อ 7พ่อแม่บางคนอาจจะไม่อยู่บ้านหรืออยู่บ้านนะคะ พ่อแม่ทำอะไร จุดๆงาน จุดๆงานเพื่อหาเงินมาเลี้ยงพวกเรา จุดๆงานอะไรคะ ต่อไปค่ะข้อ 8 เป็นอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาล ปฐมพยาบาลก็คือการทำพยาบาลเบื้องต้นนะคะ ดูแลบาดแผลหรือเวลาเราเจ็บป่วยนั่นเอง อุปกรณ์นี้นะคะมีสีขาวนุ่ม จุดๆลีจุดๆลีอยู่ในคำที่อ่านนะ จุดๆลี และข้อ 9 จุดๆเผา เป็นชื่อในพยัญชนะไทย จุดๆเผา เรือที่มีลำใหญ่ๆนะคะ มีผ้าใบนะคะที่อยู่ตรงข้างบนนะคะ เพื่อเปลี่ยนทิศทางนะคะ สามารถเดินเรือได้ เป็นเรือขนส่งสินค้าของคนสมัยก่อน เขาเรียกว่าเรืออะไรคะ ใครรู้บ้าง ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้าย ข้อ 10 สูงจุดๆสูงจุดๆมาดูค่ะ เด็กสองคนนี้เขายืนในสถานที่ไม่ใช่สถานที่ ยืนในตำแหน่งที่ต่างกัน เด็กคนนี้ยืนทำไมคะ เด็กคนนี้ยืนทำไมสูง แต่เด็กอีกคนนึงยืนทำไมคะ สูงกับอะไรคะ เป็นคำตรงข้ามกัน เด็กคนนี้ยืนสูง อีกคนนึงยืนทำไมคะ นะคะ 10 ข้อไม่ยากเลย เด็กๆนะคะทำลงในสมุดอย่างที่คุณครูฝ้ายบอกนะคะ เหมือนเทอมแรกเลยนะ โอเคค่ะ แล้วไว้เจอกันวันใหม่นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมเขียนให้สวยๆนะ